สาวคนดังประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำ แฟนๆ เป็นห่วงหนักมากหลังแคนแคนนายิกาศรีเนียน อดีตสมาชิก บี เอ็น เค สี่สิบแปด รุ่นที่หนึ่งประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำ โดยคุณแม่ของนักร้องสาวได้แจ้งให้ทราบ เป็นการโพสต์รูปและข้อความลงเฟซบุ๊กเพื่อแจ้งข่าวด่วนแทนลูกสาวว่า ขณะนี้น้องแคนอยู่ในห้องฉุกเฉิน ล้มหมดสติในห้องน้ำ หัวกระแทกพื้นเย็บไปสี่เข็ม อาการตอนนี้รอผล ซี ที สแกน ขออภัยแฟนคลับที่ไปรอน้องนะคะ คุณแม่แคน งานนี้ทำให้หลายคนแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงเป็นใยแบบรัวๆ ถึงขั้นขอให้พระคุ้มครองกันเลยทีเดียว เพราะอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง โดยก่อนหน้านี้ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาแคนแคนได้โพสต์ว่า สวัสดีค่ะ จากที่ต้องเจอกับทุกคนในวันรับปริญญา เนื่องจากแคนเกิดอุบัติเหตุทำให้ไม่สามารถไปเจอทุกคนได้ในวันนี้ จะขอเลื่อนเป็นวันอื่น จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ